มารีดตอกครับผม อากาศกำลังเย็นนะครับ พ่อเฒ่าจักตอกให้บ่ทันนะครับ ก็เลยได้มารีดเองพร้อม ปกติแม่ใหญ่เพิ่นสิรีดให้นะครับ มื้อนี้ก็อากาศหนาวครับผม ก็เลยมานั่งตากแดดจักหน่อยนะครับ เอาไอแดดแหน่ อากาศมันเย็น นะก็มานั่งรีดรีดตอกอยู่ข้างนอกนะครับ ตัวนี้เป็นงานตอกผิวข้างนะครับ ตัวนี้เป็นงานตอกผิวข้างนะครับ ลองให้พ่อเฒ่าเพิ่นจักเบิ่งนะ ก็เจ้าของก็สิลองเอามาเข้าเบิ่งพร้อมนะว่าเสียงสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็จั่งท่าเบิ่งกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวอีสานสิลงคลิปให้เบิ่งครับผม ตัวนี้ก็โอ้ย อากาศเย็นหลาย ออกหาหนูก็บ่ฮอดสอดแจ้ง เย็นแรงครับ โอ้ย บ่ไหวบ่ไหว ทั้งเย็นทั้งลม พอดีตอกบ่พอครับ ส่งให้น้าน้าบ่พอก็เลยต้องได้มาอันนี้ขูดกระดาษทรายเอง ปกติก็เป็นยายเพิ่นเฮ็ดให้นะครับ ตัวนี้เป็นงานตอกผิวข้างบ่หลายครับผม ขูดแล้วก็สิตากแดดอีกจักหน่อยแหน่ เพราะว่าเพิ่นเราก็จักมามื้อวานมื้อก่อนเนี่ย ไม้บ่ทันได้แห้งครับผม เวลาเข้าก็สิเข้ายาก คัน คันไม้แห้งอะเข้าง่ายครับ ไม้มันแห้งแล้ว มันคัดเสียงให้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ ชุดนี้ติดคอแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดติดคอไม้มันหาไม้ขนาดสามสิบแปดไปฮอดสี่สิบหายากครับผม ก็เลยต้องมีติดคอแหน่จักหน่อย จั่งสิได้ คันซั้นไม้บ่ได้เลยนะครับ ตัดจนว่าเกือบเบิดแล้วนะครับ ตัวนี้ไปได้ไม้มาตั้งแต่ยโสพู้นนะ พ่อเฒ่าขี่ไปตัดมาให้ครับผม ตัวนี้ก็รีดรีดให้มันเนียนล่ะครับ เวลาจับเสี้ยนเสิ้นมันยังบ่ปักมือเรานะครับ รีด รีดแล้วก็เอามือลูบเบิ่งนะครับ คันเรียบก็ได้ก็โอเคนะครับ ตัวนี้ก็บ่ยาก อ่า เดี๋ยวน้าน้าว่าเอาไปใช้แล้วมันสิบาดมือเดะว่าซั้น <laughs> แต่ว่าเหลาออกมาน่ะมันก็เรียบระดับหนึ่งแหล้วครับ แต่ว่าสู้มารีดกระดาษทรายต่อบ่ได้นะครับ รีดกระดาษทรายนี่จั่งใดก็เรียบกว่าแน่นอน มื้อนั้นให้แม่ โอ้ย คือลมแท้เนาะ มื้อนั้นให้แม่เลาจับเบิ่ง เลาบอกว่ารีดให้เฮ็ดหยังเพิ่นว่าตั้งแต่ขูดก็เรียบพอแรงแล้วเพิ่นว่า ก็เลยว่าเอาลองจับเบิ่งว่าซั้น <laughs> แต่เลาว่าอุ่ยเลาว่า มันก็เรียบต่างกันหลายแหละครับ รีดกับบ่รีดเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวรีดตอกให้แล้วก็สิไปเข้าตอกให้น้าน้าคือเก่าล่ะครับ ช่วงนี้ก็คิวแน่น ข้ามปีไปแล้วล่ะครับ ผู้ใดสั่งมาก็ได้ตอนเนี้ย พู้นล่ะครับ สั่งปี สั่งปีนี้ได้ใช้ปีหน้าพู้นล่ะ แล้วก็สิส่งของที่น้าน้าสั่งไว้นะครับ ส่งงานที่ค้างอยู่ นะก็ต้องขอบคุณน้าน้าทุกคนนะครับเด้อที่ยังท่าอยู่นะ เพราะว่าก็เลยมาเป็นสิบมื้อแล้วนะครับ ลางคนก็เป็นสิบมื้อแล้วยังบ่ทันได้ส่งให้เพิ่นนะครับ ก็ตัวนี้ก็กำลังเร่งให้ครับผม ทั้งเฮ็ด เฮ็ดแล้วพร้อมในใจก็อยากเอาไปเทสนะครับ ในใจก็อยากเอาไปเทส อยากไปเทสให้มั่นใจพร้อมนะว่างานที่ออกไปมันโอเคนะครับ ก็สิพยายามเทสแหน่เฮ็ดงานให้แหน่นะครับ อาจจะมีช้าแหน่ก็ต้องขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อ บ่าวอีสานก็เร่งให้นำอยู่ก็เข้าใจอยู่ ลางคนก็กลับมาแต่ปีใหม่นะครับ เดี๋ยวสิเร่งให้นะครับ เดี๋ยวสิเร่งให้ ใจเย็นๆนะครับเด้อ ไปโอเค เดี๋ยวรีดแล้วก็สิอุ่นแหน่จักหน่อยอยู่ดอก เบิ่งทรงแล้วอากาศแฮ่งลมพร้อม มานั่งตากแดดผิงแดดจักหน่อยครับ ก็เลยได้ตอกมาเฮ็ด อืม ไม้ก็ตรงนะครับ ไม้ชุดนี้ตรงพร้อมนะ เดี๋ยวรีดแล้วไปผึ่งแดดจักหน่อย เบิ่งก่อนว่ามันสิคด มันสิงอ มันสิซักบ่นะครับ บ่ บ่ได้เฮ็ดงานผิวข้างตลอดนะครับ ส่วนมากจะเป็นงานไต้ติวกับงานตอกติวนะครับ ตัวนี้ก็ลองให้พ่อเพิ่นจักเบิ่ง เพราะว่าพ่อผมบอกว่ามันเฮ็ดง่ายนะครับ ลายนี้เฮ็ดง่าย จักง่าย มันก็เป็นลายสมัยตั้งแต่โบร่ำโบราณเพิ่นเฮ็ดมาล่ะครับ ลายนี้ ลายมัดกล้าก็ลายนี้ล่ะนะครับ ลายกู้ข้าวก็ลายนี้ล่ะ ตอกก็ได้ เพิ่นก็ว่าลายนี้มันจักง่ายก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม แค่ว่าบ่แม่นเอาไม้ไผ่อ่อนมาเฮ็ดนะครับ ไปเอาไม้ไผ่แก่นะ คันตอกมัดกล้าก็ใช้ไม้ไผ่อ่อนนะ คันตอกสั้นหนูก็ต้องใช้ไม้ไผ่แก่นะครับ คนละชนิดกัน โอเคครับผมก็ขอบคุณน้าๆเด้อครับเด้อที่ยังท่าบ่าวอีสานอยู่นะครับ ก็พยายามเร่งให้ครับผม ไปมื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้วนะ มานั่งผิงแดดนำกัน มื้อคืนก็ได้ปิ้งหนู โอ้ หนูตัวแรกของปี <laughs> มีแต่หาบ่ได้กินจักเทื่อ ไป สวัสดีครับ